้องเพื่อนในบ้เพื่นนผมอยู่กับคุณแบงแลกิมมือนนะครับเพื่อนพอดีว่าผมนี้จะมีหน้าดีใจกระดดมอินสตาแกรและทวิตเตอร์แล้วตอนนี้นะเป็นบ้านเอกมากเป็นเตียงสองชั้นแตมันเลยเป็นบ้าเป็นบ้านหืนบ่อยอไม่บอกไปอีกครับ เหมือนเตียงของฉันแล้วทุกคนดูดีนะครับได้อย่างไรก็เหมือนกันผมจะลงไว้ใต้คลิปนี้ถ้าคลิปนี้ไม่มีไม่ดีตรงไหนหรือจะให้ปรับปรุงสามารถคอมเมนต์ได้คลิปได้นะครับต้องยินดีได้ยางช่วย subscribe ผมในยูทูบด้วยฟังยูทูบ่ะเขาไปรับไปเลยนะครับอ่มหยุดแป๊บหนึ่ง ยินอยู่ใกล้แอร์ยินเรากวนจะอ,อกไปได้ยังอ๋อหนูบอกไปอีกอย่างถ้าใครอยากจะคล้ายๆมีเรื่องจะถามสามารถถามใน Facebook ล i n e t w i t t e r i n s t a g r a m พวกนี้ได้นะครับเออและอีกอย่างเรามีกิจกรรมไหมนะครับชื่อว่า a s t Bank Z มีอะไรจะถามก็ถามมาใน Facebook Instagram ได้แล้วตื เอ้าวลืมยางครับคุณสามารถเข้ามาในช่องแครอทแรปอันด์สกอร์แรปบิดเกเมอร์นะคเอมคุณเข้าไปในนั้นแล้วคุณอย่าลืมหัได้คลิปแรกก็คือเพลงรักย่อครับจะเปิดน่าจะสิบเสาไม่ทุนาหรือไม่ก็เสาเนี่ย <c oughs> โอ้ไจะไม่ได้คนร้างอะอยู่<ม>ข้างผมอันนี้ดูหน้าหน่อยดูหน้าหน่อย นืงมีแต่ผมไมใช่ว่าทำไมผมกับเก้าเอ้ผมกับไฟดับไฟดับไฟดับลยยุ่งแล้ยุ่งไฟดับชิบตัวผมกับเ้ยผมกับไฟดับไฟดับไฟดับลยยุ่งแล้ว